หมูกับแกะอยู่ด้วยกัน อันนี้แกะแล้วนอนอยู่ตรงกลางนะหมูโอ้โห เป็นหมูไหมนอนอยู่นั่น น่ารักจังเลย นบุญนบุญนบุญชอบ ก่อนครับไม่
สวัสดีครับ นี่นะ สนุกด้วยแล้วก็มีโรงเรียนด้วย แล้วก็ ขี่ม้าก็มี มีทุกอย่างที่เสือพัฒนาการให้ฝึกอ่ะ ทุกอย่างที่เด็กๆชอบมากเลย เนี่ย เรื่องของที่เด็กๆชอบอ่ะ ก็ขี่ม้าก็สนุกมีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วย
จับเขาลูกจับกอดได้รูปได้